สวัสดีครับวันนี้นะครับพาเด็กๆนะครับมา เก็บผลไม้ป่าครับ คนนี้ชื่ออะไร
โคมครับ
นั่นล่ะ
เอิร์ธครับ
นั่นล่ะ
ซีครับ
ครับพาเด็กๆมาเก็บผลไม้ป่าครับลูกยางครับผม ตอนนี้เรากำลังอยู่ในป่าแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนขึ้นนะครับลูก ก็จะอยู่ข้างล่างครับรอเก็บอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ต้นขาป่า
หาปลา
ไหนอินทรีล่ะ
ไม่ได้พูดเลย
ต้นประดู ฮะ
กินน้ำอยู่
กินน้ำอยู่
ได้เก้าอี้สีแบบ
นะ
ทำไมจะไม่มีมันตอนนี้
อินทรีเดินมาแล้วครับ อ่า
เขาบอกว่าไม่ใช่
นี่ต้นมันอยู่ตรงนี้ ลักษณะของต้นนะครับก็จะเป็นเครือนะครับ เป็นเครือเป็นเถาวัลย์นะครับ
เหยียบหมดต้น
ลูกสุกก็จะเป็นลูกสี
ต้น
เหลืองเหลืองสีส้มๆครับ
เอา นี่มันต้นมันนี่หรอ
ข้างบนนู้น เดี๋ยวคุณพ่อจะเป็นคนขึ้นไปเก็บครับ นี่ครับขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับ นี่ลูกหนึ่ง สวยงามมาก นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าลูกยางครับผม เป็นผลไม้ป่าครับ เกิดเป็นฤดูกาลครับช่วงหน้าแล้งครับช่วงเมษา นะครับ นั่นครับเยอะแยะเลยครับ อีกลูกหนึ่งครับสุกเต็มต้นนะครับ อืม อู้ข้างบนครับเต็มเลยครับ อู้เหลืองเต็มต้นเลย เดี๋ยวจะทำการเก็บ นะครับ ให้เด็กๆได้ชิม รสชาติเขาก็จะเป็น หวานหวานเปรี้ยวๆนะครับ ครับ เด็ดเลยครับ เด็ดเป็นพวงครับ นี่ครับเอาใครจะเอา ลูกแรกใครจะเอา ขยับมาข้างหน้าอีก อ่าตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวพี่เอาให้
เดี๋ยวพี่เอิร์ธรับให้ รับได้ไหมเอิร์ธ ปี๊ด โอ้โห เต็มเลยพี่เอิร์ธรับได้ครับ เดี๋ยวลูกต่อไป
กินได้ไหม
กินได้
เปลือกมันกินได้ไหมเพราะ
ไม่ไม่ไม่แกะเปลือกออกแล้วก็กินเม็ดข้างใน เด็กๆยังไม่เคยได้กินครับ อีกลูกหนึ่ง เอิร์ธรับ อ๋อไม่ถึงไม่เป็นไรเก็บ มียางด้วย ให้ยางมันเปื้อนนะ มันเหนียว มันเหนียว กินดูยัง โอมให้ยางมันออกก่อนก็ได้ลูก เออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลงไปบอกวิธีกินก็ได้ พากันรอก่อน นั่งรอก่อนครับ ครับเดี๋ยวผมจะทำการเก็บครับ เดี๋ยวก็จะไปบอกวิธีการรับประทานครับ <laughs> เด็กน้อยยังไม่เคยได้กินครับ นั่งจุ่มหัวกันแล้วครับ สงสัยครับ ครับ สุกเต็มต้นเลยครับ อู้สวยๆครับลูกสวยๆนี่ครับโอ้โหตรงนี้สวยมากครับพวงนี้ใหญ่โอ้เดี๋ยวขออนุญาตครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เก็บไปฝากเด็กน้อยก่อน เด็กน้อยรออยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับว่าจะเก็บได้เยอะขนาดไหนครับ อันนี้ต้นเดียวครับ ขึ้นมาข้างบนครับ อีกชั้นหนึ่งครับ กิ่งปลายครับ สุกเต็มต้นเลยครับโอ้สวยงามครับ ครับลักษณะของลูกเขาครับ อันนี้ลูกสุกแล้วครับ พร้อมกินได้ครับ ครับ ถ้าถ้าถ้าลูกอย่างนี้ก็ยังไม่สุกนะครับ ก็จะแกะเปลือกไม่ได้นะครับ ถ้าลูกสุกนะครับ แกะเปลือกมาปุ๊บมันจะเป็นเม็ดๆครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับ ลูกใหญ่ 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 ลูกใหญ่นี่เลยมียางนิดนึงครับ นี่ครับ มีเนื้อข้างในจะเป็นเม็ดๆนะครับ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ชาวบ้านที่อยู่บริเวณตรงนี้ก็จะพากันเข้ามาเก็บนะครับ เพื่อไปกินบ้างครับ ไปฝากลูกหลานได้กินบ้างครับ เป็นผลไม้ป่าที่เกิดตามฤดูกาลครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับ นี่ครับ รสชาติอร่อยมากครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ คลิปของเด็กๆครับ วันนี้คุณพ่อได้พามาชมพามาชมธรรมชาติครับ มาเก็บผลไม้ป่าครับ เด็กๆก็รออยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเก็บเสร็จก็เอาไปฝากเด็กๆครับ โอเคครับผม เอามาฝากเด็กน้อยครับ เด็กน้อยดีใจกันเลย เสร็จแล้วก็จะทำการกลับบ้านครับ
เยอะมาก
เดี๋ยวหนูจะเอาลูกยางไปฝากใครบ้างลูก
คุณตาแล้วก็คุณแม่
คุณตาคะ
นะ
แล้วก็ป้าทิพย์ด้วย
ครับ นี่ครับมันเต็มตะกร้าก่อนครับ เต็มตะกร้าก่อนหนักมากครับยังเหลืออยู่ แต่ก็เลยเก็บไว้เผื่อนกเผื่อสัตว์ป่าเขามากินด้วยครับ
ยังไม่หมดเลย
ไปโอมฝากช่องหนูหน่อย
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่องหนูน้อยชวนทำสวนด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย
นี่ครับความสามารถของพี่โอม นี่ครับเด็กๆมาถึงสวนแล้วครับ ไหนอินซี
นี่ครับ
นี่ครับอู้ลูกสวยใหญ่ๆ เนื้อหวานๆให้ชี้ลองชิมให้ดูชี้
หวานไหม
อืมชอบไหม
ชอบครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
อืมอินซีชอบกินผลไม้ป่าครับ ทั้งลูกมหาดทั้งลูกยาง ให้หนูลองเลือกดูสิอู้อ่ะครับเด็ดกินเลย นี่โอม แกะเป็นไหมลูก ฉีกเลยครับ ฉีกอืออู้ลูกสวยๆเยี่ยมใช่ไหม ชอบไหมลูก วันหลังไปอีกไหม
ไปอีกครับ
ครับ ให้หนูโตก่อนเดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวป่าเนาะครับ เด็กๆมีความสุขสนุกสนานมากครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ